ชาร์จหนึ่งยี่สิบสองเข้ามา
เอาเสียงลงเอาเสียงลงให้หมดเลย ไปอยู่ตรงนั้นหน่อย
อันนี้
ไปอยู่ตรงนั้น เตรียมเช็ดตัว พาหัวหน้าบัญชาหัวหน้ากองมานี่ได้เลยครับ
กรุงเทพมหานคร
นั่งครับอีกคนนึง
ชื่อร้านแรดคาราโอเกะนะครับตั้งอยู่ เลขที่หกสิบแปดทับสองถนนลาดปลาเค้าแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครนะครับโดยทางกรมการปกครองนะครับได้
น้อง
มอบหมายสายลับเพื่อที่มาทำการสืบสวนนะครับพบว่าร้านดังกล่าวเนี่ยได้มีการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีรูปแบบเป็นการจัดร้องเพลงโดยมีการยินยอมหรือปล่อยปละละเลย
ยืนฟังกับเขาคนนี้มานั่ง อาการเอาคนหนึ่งไปดูเคลียร์ความปลอดภัยข้างบน
ให้พนักงาน ได้ร้อง กับลูกค้ารวมถึงนั่งกับลูกค้านะครับ กรณีดังกล่าวนี้นะครับ เป็นการตั้งสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติสถานบริการสองห้าศูนย์เก้า
ต่อไป ดูตรงนี้
ได้ค่ะก็จะดูแลแต่อย่างที่บอกเนาะสิ่งสำคัญเลยหนูต้องให้ข้อมูลที่แท้จริงนะคะ
กุญแจกุญแจห้อง
ห้าชั้น ครับห้าชั้น